ขายของชำยังไงให้เราอยู่รอดในยุคเศรษฐกิจนี้ ไปชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ ขายก๋วยเตี๋ยว ขายอาหารตามสั่ง ขายส้มตำอย่างนี้ค่ะ หลายๆ อย่างมาผสมกันนะคะ เพราะว่ากำไรตรงนี้จะเยอะกว่าร้านขายของชำค่ะปั่นนมสดนะคะ หลาย ๆ อย่างผสมผสานกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ เจือจุนในร้านนะคะ คิดอยากเปิดร้านขายของชำนะคะกำไรแต่ละชิ้นนะคะ ก็ไม่ได้เยอะนะคะ ก็จะเป็นของเบ็ดเตล็ดอย่างเงี้ยค่ะกำไรก็นิดๆหน่อยๆอย่างกาแฟนี่ค่ะซองก็ยังไม่ถึงบาทเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้กาแฟขึ้นราคาเราก็จะมาเป็นสามซองยี่สิบแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้ค่ะนี่ค่ะ สินค้าบางอย่างก็ไม่ได้ราคาค่ะ อย่างเราก็มีค่าไฟอย่างเงี้ยค่ะ ตู้แช่อย่างนี้ค่ะ เราก็มีค่าไฟแล้วก็ไอติมเนี่ยค่ะกำไรก็นิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วเราก็บริการลูกค้าเสียบปลั๊กน้ำร้อนไว้ให้ลูกค้านะคะ ว่าเราอยากขายมาม่าครับ หรือโจ๊กครับแบบอ่า ใส่น้ำร้อนนะคะก็เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเราได้อีกเช่นกันของชำนะคะ เชื่อได้เลยค่ะ ทุกคนต้องมีสต็อกสินค้านะคะ พอเราสต็อกสินค้าอย่างนี้ไว้แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆก็คือแต่ละอย่างนะคะเราต้องขายเป็นแพ็คเนี่ยค่ะ ขายออกให้หมดนะคะกำไรก็แค่ขวดหนึ่งนะคะในแต่ละแพ็คนะคะ อันนี้เชื่อได้ทุกคนค่ะ ต้องมีสต็อกสินค้าอย่างเราลงน้ำอย่างเงี้ยค่ะ น้ำดื่มนะคะ อันนี้ไม่ใช่อ่า ผู้สนับสนุนเรานะคะ แต่เราเป็นผู้สนับสนุนที่ซื้อสินค้าเรามาขายเองค่ะ ก็คือแต่ละสิ่งนะคะ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างค่ะ ที่เราลงทุนไปนะคะ กว่าเราจะได้ผลกำไรคืนมา เราต้องรอให้สินค้าเราขายหมดก่อนนะคะเพื่อนๆอันดับที่สองที่เราจะขาดไม่ได้นะคะ ก็คือกล้องวงจรนะคะ หากเราไม่มีนะคะ เพราะว่าบางคนมาเพื่อมาขโมยของในร้านเราก็มีค่ะ ซื้อนิดนิดหน่อยหน่อยๆแล้วมาขโมยของเรานะคะ เราต้องมีกล้องวงจรค่ะ ร้านขายของชำต้องมีแล้วค่ะ ต้องจัดกล้องวงจรติดให้รอบบ้านเลยนะคะ จะได้กันขโมยค่ะ ที่สามนะคะ ที่เราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังคือบิลนะคะ เราจะเก็บบิลที่เราซื้อสินค้าในทุกๆวันไว้นะคะ แล้วเราจะมาเช็คว่าวันนี้ที่เราซื้อไปมีอะไรบ้างขายอะไรได้บ้างนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเราจะทำบัญชีกันค่ะสี่นะคะคืองดการเซ็นจ้าจ่ายเงินสดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าหากเซ็นแล้วบางคนเซ็นเพื่อหวังจะไม่จ่ายเราก็มีค่ะ เซ็นเพื่อเป็นการโกง ชักดาบเพ่งเราก็มีค่ะ ไม่จ่ายเราก็มีค่ะ คนที่เขาดีก็มีมากมายค่ะ คนที่สันดานไม่ดีก็มีมากเช่นกันค่ะ อันนี้เราก็งดเซ็นดีกว่าค่ะ จ่ายสดนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรานำเงินไปซื้อสินค้าใช่ไหมเป็นเงินหมุนเวียนในร้าน เราก็ซื้อเงินสดทุกอย่างนะคะ มาขายในร้านเรานะคะ เราไม่ได้เซ็นใครมาค่ะ เรารับเงินสดหรือเงินโอนเท่านั้นค่ะ จะดีที่สุดกับร้านเรานะคะอ๋ออีกร้านอีกอย่างหนึ่งค่ะ ร้านเรารับบัตรประชารัฐด้วยนะคะ เข้าโครงการของรัฐบาลด้วยนะคะคะการทำบัญชี รายรับรายจ่ายของร้านเราค่ะ ก็คือวันนี้ยอดเราขายได้ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมคะ เราก็ทำบัญชีว่าร้านเราวันนี้มีกำไรเท่าไหร่ แล้วเรามีรายจ่ายเท่าไหร่ของวันนี้นะคะ อย่างเช่น เรามีค่าไฟวันละ สองร้อยถึงห้าร้อย เราก็ดึงตรงนี้ไปไว้เป็นค่าไฟ แล้วเราก็มีค่ากับข้าววันละ สองร้อย ก็ดึงไว้เป็นค่ากับข้าววันละ สองร้อย นะคะ แล้วก็เราก็จะเป็นเงินเก็บเราอีกวันละ สองถึงสามร้อย ก็ว่ากันไปค่ะ แล้วก็จะมีค่า Wi-Fi ค่านู่นค่านี่เราก็ดึงไว้วันละร้อยละร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการทำบัญชีของร้านเราค่ะ ที่เราจะมีรายรับรายจ่ายของแต่ละวันนะคะ แล้วก็การซื้อสินค้าวันนี้เราทำบัญชีว่าเราซื้อสินค้าไปเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ค่ะถึงจะเป็นรายรับรายจ่ายของร้านเราแล้วจะทำให้ร้านเราอยู่รอดอย่างปลอดภัยและมั่นคงค่ะ ที่เราควรดูเวลาลูกค้าโอนค่ะ คือบางคนกดโอนแล้วนะ แต่ไม่โอนก็มีนะคะ เราเวลาที่เขาลูกค้าโอนปั๊บเราขอดูสลิปหน่อยค่ะ เพราะว่าบางครั้งเน็ตเราไม่แรงหรือสัญญาณไม่ดีก็จะไม่มีการแจ้งเตือนนะคะ เราก็จะขอดูสลิปกับลูกค้าทุกครั้งที่ลูกค้าโอนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ละเอียดอ่อนและจำเป็นมากค่ะ อันนี้อย่าลืมนะคะเพื่อนๆสิ่งใดทุกอย่างเราจะขาดกันไม่ได้นะคะเพราะว่าเรามีทั้งธุรกิจหลาย ๆ อย่างจุนเจือกันในร้านขายของชำนะคะ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือห้ามให้คนเซ็นค่ะ เพราะว่าบางคนเซ็นเพื่อหวังจะไม่จ่ายเราก็มีค่ะ แล้วเราก็ขาดไม่ได้คือกล้องวงจรค่ะ เพราะว่ากันขโมยได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่บางคนก็มานะเห็นกล้องวงจรคิดว่าเราจะไม่ดูใช่ไหมในทุกๆวันเราเช็คกล้องวงจรนะคะ ไม่ต้องคิดเพื่อจะมาขโมยของเรานะคะ เราเห็นทุกช็อตทุกลีลาที่คุณเข้ามานะคะ ไม่ต้องคิดว่าจะเข้ามาขโมยของเราค่ะ เพราะว่าเรามีการเช็คกล้องวงจรในทุกๆวันค่ะ เมื่อเราปิดร้านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็การที่เพื่อนๆบางคนเข้ามามาเซ็นเซ็นเพื่อหวังไม่จ่าย อันนี้ก็จะทำให้เราขาดทุนเช่นกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆของแม่ค้าร้านขายของชำร้านกอกล้วยนะคะนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนให้ได้ชมกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน หากชอบก็กดไลค์นะคะ หากชอบมากๆก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะคะ ไปแล้วค่ะ จะพาเพื่อนๆไปกินน้ำปั่นหวานๆนมหวานๆกันนะคะ ต้องทำหลาย ๆ อย่างจริงค่ะ เราถึงจะอยู่รอดและอย่างมั่นคงค่ะ